เพื่อนๆเวลาเราไปออกกำลังกายเนี่ยเราก็ต้องออกกำลังกายที่บ้านออกกำลังกายที่สวนสาธารณะอันนี้เรากำลังจำลองว่าเรามีบิ๊กไบค์หนึ่งคันแล้วเราก็ไปวิ่งที่สวนสาธารณะไปฟิตเนสที่ยิมเพื่อนๆมันเป็นค่านิยมนะความสำเร็จทุกคนอยู่ที่รถนะ ใครรถดีรถเท่รถสวยคนนั้นมีตังค์ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะเพื่อนเพื่อนคิดดูดีเพื่อนไปออกกำลังกายนะเพื่อนได้รถบิ๊กไบค์ไปขี่นะ หนึ่งคันนะโหคนมองทั้งยิมคนมองทั้งสวนสาธารณะนี่ก็เราเราจำลองว่าตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ในสวนสาธารณะอ่าที่ไหนได้อยู่หลังบ้านเรานะนี่ว่าจะยุคไหนยุคเก่าแซดพันยังสวยมากนะชบาดำแดงดำนี่โคตรสวยนะเพื่อนนะบอกเลยคิดจะเล่น naked นะเราไม่จำเป็นว่าจะต้องหกห้าศูนย์นะถ้าเรามีเงินนะเราจบที่ตัวพันไปเลยนะเราจะได้ไม่ต้องไปเสียซ้ำเสียซ้อนเสียอะไรมากมายนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพแม่งโคตรสวยนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ขับขี่ไปสวนสาธารณะเล่นฟิตเนสเล่นออกกำลังกายวิ่งเวิ้งสบายนะแต่ข้อสำคัญคือเพื่อนๆล็อกคอด้วยนะแมนหายนะครับ ไปจอดนี่สวนสาธารณะนี่หายไหมโจ
หาย
หายนะครับนะเพื่อนดูนี่เป็นไง
สภาพอย่างนี้
แซดพันนะเพื่อนๆแม่งโคตรสวยคาวาซากิทำได้ไงนะเพื่อนนะผมรีวิวไปหลายคันแล้วนะยังไงแม่งก็สวยอยู่ดีนะ คันนี้มีการล้มมีท่อมีกาดแฮนด์ มีฝาถังมีอะไรครบนะเพื่อนราคาไม่แพงนะคันนี้ปีสิบหกนะฝาดำ slipper clutch ตัวสุดท้ายแล้วนะก่อนจะเป็น แซด พัน อาร์ ชบาดำนะเราตั้งชื่อกันเองนะ สวยจัดนะเพื่อน นี่คำตรงคำเตือนอยู่ครบเป็นไงสติกเกอร์อยู่หมดนะรถไม่ดีได้ไงนะจริงป่ะ ถ้ารถรถรถชนรถล้ม ทำถังไหม้สีสติกเกอร์ตัวนี้ไม่มีแน่นอน สวยไหม
โหด
คิดดูดีนี่เนาะขับไปฟึบนะ ลงมานะเสียงบุ้มบุ้มบุ้มเนาะ คนจะต้องมองอุ้ยใครมาใครมาอ่าลงมาอ่าใส่รองเท้าวิ่ง อ่าวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไม่เป็นสุขอ่ะวิ่งไปมองรถไป ใครมานั่งรถกูเปล่าวะ ฟังเสียงครับท่อ เจ พี ครับเพื่อนๆของแท้ครับวายไป เสียงตัวพันนะ ยังไงก็แน่นอน
แน่น
มันแน่นอะนะ เราก็ บิดมาหลายคันแล้วนะเก้าร้อยก็ยังไม่เท่านี้ แปดร้อยก็ยังไม่เท่านี้หกห้าศูนย์ยังไม่เท่านี้นะสุดท้ายต้องพันจริงๆเพื่อน ใครเนี่ยเพื่อนคนไหนสนใจนะคันนี้นะผมบอกเลยว่าสภาพนี่ควรเอาเก็บแน่นอนนะเพื่อนนะเพื่อนคิดดูมีรถหนึ่งคันความสุขตลอดชีวิตเพื่อนๆนะแต่ถ้าเพื่อนไม่มีตังค์ผ่อนก็ความทุกข์ตลอดชีวิตเหมือนกันนะ เพื่อนไหนสนใจก็คิดให้รอบคอบนะรักหรือชอบมา ต้องบอกให้ได้นะไม่ใช่หลงรักอย่างเดียวขโมยตังค์พ่อแม่มาหรือมีเงินดาวผ่อนไม่ไหวอย่าไปซื้อนะเพื่อนๆนะใครอยากซื้อคันนี้ก็จัดไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับเอาคันนี้ไปออกกำลังกายพร้อมเรานะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าจากกระดาวก็มาสักสามสี่หมื่นก็ออกรถได้นะครับสนใจก็ทักมาคุยทักมาโทรมานะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ